สวัสดีครับน้องๆและผู้ที่สนใจ Photoshop KAKA Primary Station นะครับชั่วโมงนี้เราจะมาอยู่กันที่เครื่องมือในหมวดที่ 10 ลำดับที่ 2 นะครับ Art History Brush Tool นะครับ น้องเปิดไฟล์ ภาพที่เราดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ ตอนนี้เรามาดู ฟังก์ชันที่เราจะใช้นะครับ ก็มีหลายอันอยู่ ทีนี้เดี๋ยว ลองมาทดสอบกันก่อนนะครับ ทดสอบ นี่ครับ ก็จะ มี น้ำหนักนะครับ ความแรงครับ การกระจายตัว เนี่ยครับ อยู่ที่ เราจะใช้ อย่างเหมาะสมนะครับ นี่ก็เป็นการ ทำงาน โดย โปรแกรมคำนวณนะครับ เราเพียงแต่ควบคุม ในบางส่วนเท่านั้นนะครับ เนี่ยครับก็ จะมี ความหลากหลายนะครับ อยู่ที่เราจะประยุกต์นะครับ ประยุกต์นำไปใช้ อะไรต่างๆ อันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ โอเคนะครับ เราก็ มาดูที่เราจะลองใช้จริงๆนะครับ ก็คือ อันแรกเลยนะครับ Tight Short นะครับ มาดู ในส่วนของ นี่ก่อนนะครับ ลอง เราสามารถปรับฟังก์ชันต่างๆได้นะครับ ตามความชอบใจนะครับ ลองดูนะครับ มือซ้ายกดอยู่ที่ bucket นะครับเก็ต คอยควบคุมนะครับ สังเกตว่า เมื่อเรา ควบคุมหัวบัตรนะครับ มันจะเกิด action ต่างๆทำให้ ส่วนที่เราทำงานนั้นมีความหลากหลายนะครับ มีความแตกต่าง อย่างเช่น นี้นะครับ เวลาเราเข้ามุมเล็กๆ เราก็จัดการนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ลอง ปรับดูนะครับ ปรับ นี่ครับ นี่เราก็ปรับหัวเล็กหน่อย ลอง หัวบัตรเล็กนะครับ หัวบัตรเล็กหัวบัตรระดับกลาง ครับ ก็จะให้ผลที่ ต่างออกไปนะครับ เราก็เลือกใช้อย่างเหมาะสมนะ เป็นเครื่องมือที่ใช้ไม่ยากนะครับให้ผล ในด้านของ อาร์ตนะครับตามชื่อเลยนะครับ Art History Brush Tool นะครับ นอกจากนี้เดี๋ยวเราจะมีการทำบางอย่างนะครับ เพิ่มเติมจากตัวที่ เราได้ ทำอยู่ตอนนี้นะครับ นี่มันก็จะให้ feeling แบบ art นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของศิลปะนะครับศิลปะ ปาดไปนะครับตามอารมณ์นะครับ อารมณ์ของศิลปินนะครับเราตอนนี้เราถือว่าเราเป็นศิลปินอยู่นะครับ สังเกตนะครับเราจะมีการปรับหัวบัตรนะครับ อยู่ตลอดเวลานะ ตอนนี้เดี๋ยวมาดู ตรงนี้จะทำอย่างไร ลองเส้นเล็กดูก่อนนะครับ นี่ครับ ลองบัตรใหญ่ขึ้น ลดลงตามส่วนนะครับตามส่วน ตอนนี้ถ้าเกิดมันให้ผล ที่ไม่โอเคแล้วก็ undo ไปนะครับ ต้องใจเย็นนะครับ บางส่วนมันอาจจะต้อง มีความพิถีพิถันเพิ่มขึ้นมากมากขึ้นนิดนึงนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ มันใกล้จุดที่เป็นปลายแล้วเราก็ ปรับหัวบัตรนะครับ ปรับหัวบัตรไปตรงนี้ด้วย นี่นะครับ ก็จะให้ผลที่ รับได้นะครับ อันนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็ ปรับตามนี้เลยนะครับ นี่ครับ เราเป็นผู้ควบคุมทิศทางเท่านั้นนะครับ ส่วนโปรแกรมจะทำการจัดการ ในส่วนของรายละเอียดให้เรานะครับตรงนี้ ลองปรับหัวบัตรใหญ่นะครับนี่มันก็จะออกมาเป็นลักษณะ อย่างนี้เลยนะครับ นี่เราก็ปรับบัตรไปตามส่วนครับ นี้ ตรงนี้เป็นอย่างไรครับตรงนี้อ๋อ ตรงนี้มันมีความเบลออยู่แล้วครับ นี่ครับ ก็ ถือว่า มีความ รับลื่นนะครับ ไม่ขัดหู ไม่ขัดหูขัดตานะครับ ไปได้เรื่อยๆนะครับถือว่าเป็นงานศิลปะนะครับ นี่ครับ นี่ก็ นี่ Ctrl Z นะครับ ปรับปัดซะหน่อยตรงนี้ให้ดูเป็น รายละเอียดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็ ใกล้เรียบร้อยนะครับใกล้เรียบร้อยแล้ว โอเค นี่ครับ ก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะนำภาพนะครับ มาซ้อนเพื่อทำให้เกิดเรื่องราวนะครับ Open มานะครับ Ctrl A นะครับ Ctrl C Copy แล้วก็ปิดไปได้เลยครับ Ctrl T ทำการขยายนะครับ แทบจะพอดีกันเลยนะครับ ดับเบิลคลิกแล้วก็ตอนนี้เราจะทำการเปลี่ยนโหมดนะครับ เป็น Exclusion นี่ครับ จะเกิด ภาพซ้อนที่มีความน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ลบบางส่วนนะครับ ลบบางส่วน ก็ นี่นะครับ add layer mask นะครับ ลบก็ใช้บัตรนะครับ บัตรปกติเนี่ยครับ ลองเปิด100เลยนะครับ แล้วก็ โฟก็100นะครับ ตอนนี้ ลองปาไปดูก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ ส่วนของ ดอกไม้กลับคืนมาครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มนะครับ เพิ่ม Ctrl J ก็ได้ครับ เดี๋ยวไปที่ Linear Light นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราลองปิดตรงนี้ก่อน Disable อ๋อโอเค เดี๋ยวถูกต้องแล้วครับ ทีนี้เราลองลดนะครับ ลด ตอนนี้เดี๋ยว เราทำการ ลบนะครับ ลองดูก่อนนะครับ เพื่อให้ภาพมัน ดู เคลียร์คลีนมากขึ้นนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ เดี๋ยวเรา ลบคืนได้ครับ ตอนนี้ก็ ตรงใบหน้านี้ก็เราไม่ต้องการให้ชัดมากนะครับ จะได้ดู กลมเกินครับ กลมเกินเป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่ง เดี๋ยวลองโอพาดูนะครับ เอาชัดๆไว้ดีกว่า จะได้เห็น ความ มีรายละเอียดนะครับมีรายละเอียด นี่ครับ อันนี้ก็เป็น ส่วนของ การซ้อนภาพนะครับเดี๋ยวเรามาลอง ทำ น้ำหนักนะครับน้ำหนัก ดูอาจจะมีอะไรที่ น่าสนใจมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เราเพิ่มตัว เลเวลนะครับ เดี๋ยวเรา เพิ่ม Brightness นะครับ Brightness Contrast นะครับ ดูมี พลังมากขึ้นนะครับพอปรับ Contrast ขึ้นแล้วนะ โอเคนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ผลมาจาก การใช้ History Brush Tool นะครับ ซึ่งเราสามารถนะครับ ทำการปรับแต่งนะครับภาพได้ทุกอย่างนะครับ ซึ่งอันนี้เราได้ใช้ History Brush Tool ในการปรับแต่ง ดอกไม้นะครับ ซึ่งก็ทำให้ มีความแปลกใหม่น่าสนใจมากขึ้น แล้วก็นำภาพของน้องผู้หญิงมาซ้อนนะครับ เพื่อให้เกิดเรื่องราวมากขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ วิดีโอต่อไปจะเป็นเรื่องราวอย่างไรนั้นให้น้องติดตามกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ